เช้าวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปนั่งเรือกอแหละนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวเกาะที่อยู่ในตัวเมืองสงขลา นั่นก็คือเกาะหนูเกาะแมว
เกาะให้แน่นๆหน่อยนะน้องนะ
มาแล้ว
โอเคขอไปซื้อขนมซื้อเสบียงกันก่อนแล้วกันนะ
ใช่ไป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 
ตื่นมาในตอนเช้าพร้อมออกเดินทางกันไหมพี่บ่าวขึ้นรถสองแถวไปเที่ยวแล้ว
เอาน้ำอะไรอ่ะ
เอาโค้กซีโร่ดีกว่า
ได้
จะได้ลดน้ำหนัก
โค้กไม่มีน้ำตาล
โค้กไม่มีน้ำตาล
ลงเลย
ไหนแกลองพูดแทนฉันสิ
โค้กไม่มีน้ำตาล ลงเลย โอเค
ไปจ้า
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันเพราะเรานัดเรือไว้แล้ว
ไปจ้าพร้อมไหมจ้า
ไปจ้า พร้อมจ้า
ถือไหวไหมจ้า
ไหวจ้า
ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางไปยังจุดที่เราลงเรือนั่นก็คือหาดชลาทัศน์นั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็รอเรือกันอยู่นะคะ ระหว่างรอเรือเนี่ย
น้ำใสมาก
ตอนนี้ ฉันรู้แล้วฉันกำลังจะพูดว่าน้ำใสมากค่ะ ก็เดี๋ยวเปิร์นะคะ
อากาศก็ดี
เดี๋ยวเปิร์จะพาไปดูหนูและแมวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
หนูและแมวที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เปิร์พูดถึง นั่นก็คือเกาะหนูเกาะแมวนั่นเอง ซึ่งเราสามารถไปดูความสวยงามของปะการังน้ำตื้นที่เกาะแมว และว้าวไปกับสีสันของผาชมพูที่เขาว่ากันว่าถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆที่เกาะหนู ทนไม่ไหวและออกเดินทางกันเลยดีกว่าจ้า
โอ้ยเรือมาแล้ว
เรือมาแล้ ว
ลำใหญ่มาก
อุ้ยแกโคตรสวย
น่ารัก
อยู่ทางนี้ค่ะ
ซึ่งเรือกอและที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยเป็นเรือประมงที่ใช้ในแถบภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยค่ะ ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอและ มันเป็นคำภาษามลายู แปลว่าโคลงเคงลอย
นิยมทาสีพื้นตลอดทั้งลำเลย แล้วเขียนด้วยลวดลายที่มีสีสันสดใส เกิดจากการผสมผสานศิลปะลายไทย ลายมาลายู และลายชวาเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรือกอและ
อุ้ยแก
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เกาะแรกที่เรามาถึงนะคะ จะเป็นเกาะแมว แล้วคุณพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปจอดเรือตรงนู้น แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเรือคายักพายมา รอบๆ ตรงนี้มันจะมีกอปะการังน้ำตื้นอยู่นะคะ
ใช่เพราะว่า มันจะเป็น ใช่เป็นจุดดำน้ำปะการังน้ำตื้น
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเรือคายักมาแล้วก็จะมาดำน้ำกัน
เดี๋ยวจะให้นุกดำลงไป 18 เมตร
ฮะแต่เขาเป็นน้ำตื้นนะ
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do?
เกาะนี้น่ารักอะแบบเหมือนเป็นป่าเนาะแล้วก็แบบมีโขดหินอะไรแบบเนี้ย
ให้ feel เหมือนแบบเกาะหนังในภาพยนตร์อะ
You call?
อู้สวยมาก
สวยสวยสวย
น้ำใสมากเลยอะ
But I think about you all the time. Looks like you're changing.
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกับนุกก็จะไปชมความสวยงามรอบๆบริเวณเกาะแมวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะพายคายักกันไป แกพายเป็นปะ
นี่ไงพายอยู่
อุ้ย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 
เราต้องพายออกก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ติดหิน
มันติดหินคุณผู้ชมช่วยด้วย นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู เห็นปะพายถอยหลังก็พายได้เห็นปะ
ไปจ้า ไปจ้า ชนชั้นแรงงาน สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า น้องจ้า น้องจ้าขอดูหน้าน้องหน่อยสิจ้า มีแฟนหรือยังจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าล่ะว่าทำไมนกถึงเยอะ
นี่มาถึงแล้วเกาะหนู
นอน
You're one of a kind.
มันจะมีแบบความเป็นสีชมพูครึ่งหนึ่งเนาะตรง
ใช่ แล้วก็ตรงนี้มีแบบเหมือนเป็นถ้ำเล็กๆค่ะ ถ้ำมรกตผาชมพูเกาะหนู
เกาะหนู
เขาบอกว่าที่มาที่มันเรียกว่าผาชมพูเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยพอมันโดนน้ำกัดเซาะใช่ไหม แล้วมันก็จะมองเห็นสีหน้าผาตรงนี้เป็นสีชมพู ตรงนี้ที่เรียกว่าถ้ำมรกตนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าน้ำตรงเนี้ยบริเวณปากถ้ำมันจะเป็นแบบสีเขียวเหมือนมรกตเลย
ความรู้แน่นนะ
นั่นเมื่อกี้พี่เขาบอก
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะพายคายักเข้าไปดูกันว่าด้านในเนี่ยจะเป็นยังไง
ข้างในเป็นยังไง
แต่ว่าพี่เขาบอกว่าไม่ไกลมากประมาณ 50 เมตร
50 เมตร ไปกัน องค์หญิงและ ข้ารับใช้คนเดิมของเขา นะคะ ไปค่ะ ไปกัน
ฉันเข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วแก
นี่หินมันเป็นแบบแดงๆหินเป็นแบบชมพูชมพูแดงๆนะ
นี่ชมพูชมพู อันนี้ก็เราก็เข้ามาในถ้ำแบบเขาบอกว่าลึกสุดอะใช่ลึกสุดลึกสุดแล้วก็คือเราพายคายัคเข้ามาแล้วก็แบบเดินเข้ามาเนี่ยประมาณ2 เมตรเนาะ
มันก็สวยนะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ต้องลองมาเที่ยวดูสนุกดี
มานั่งเล่นน้ำในนี้ยังได้เลย <laughs> เอาจริงๆ เพราะว่าในนี้น้ำอ่ะคลื่นมันจะแบบเข้ามาไม่ถึงใช่ไหมน้ำมันก็จะนิ่งมากแล้วก็น้ำใสมาก
We can pretend the time is still.
หางหนูหางหนูน่ะเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นหางหนู
อันนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้คือหางเหรอ
ใช่ มันลาดลงมานี่เหมือนเป็นก้นแล้วก็เป็น
เป็นอันนี้เป็นตูดหนูเหรอ ฉันกับหางหนูแกเห็นหางหนูไหมเนี่ย
Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind.
ตื้อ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 
Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, still be up. Don't care about the place.
ทริปนี้นะคะก็เป็นการมาเที่ยวทะเลสงขลาของเราสองคนครั้งแรกเนาะ
ใช่ ไม่เคยมาเที่ยวเลย
ใช่ ที่แรกเราไปที่เกาะแมว แล้วก็ได้แวะลงไปดำน้ำทีเนี้ยตอนดำน้ำอ่ะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นธรรมชาติใต้น้ำก็เลยยังแบบอุดมสมบูรณ์ พอเรามองขึ้นมาข้างบนก็จะมีนกนางนวลสีขาวบินกู้
จิ๊บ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 
แบบโอ้เต็มเลยก็
เหมือนกำลังดูหนังอยู่อะเนาะ
ใช่แล้วก็พอมาถึงที่นี่
เกาะหนูเนี่ยเป็นไฮไลท์มากจริงๆ ตอนแรกพายคายักไปในถ้ำแล้วก็ว่าเออโอเค สนุกดีแต่ว่าพอเดินขึ้นมาตรงเนี้ยรู้สึกว่าแบบมันว้าวมากๆ แล้วก็location แบบสวยมากๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นส่วนของหางหนูของเกาะหนูเนี่ยแหละ แล้วก็ชาวบ้านเขาจะเรียกอีกชื่อว่าเป็นผาชมพูประทับใจมากเพราะว่าไม่เคยเห็นหินสีแดงหรือแบบอย่างเงี้ยในประเทศไทยมาก่อน
แล้วก็เป็น
มันตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าๆเขียวๆสวย
อีกหนึ่งจุดที่unseen เนาะเอาไปเลยทั้งใจ ปิ้ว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 หิวแล้ว
มาหิวแล้ว
มากินข้าวก่อน
กลับเรือก่อน หลังจากที่วันนี้เราไปเล่นน้ำกันมานะคะ ทั้งวันจนแบบผิวคล้ำหมดแล้ว
คล้ำไปหมดแล้ว อาบแดดจนหน้าลอกแต่เธอบอกชอบคนขาว อุ้ย
แล้วก็เราอยู่กันที่ร้านน้องเก่งนะคะ ที่หน้าหาดชลาทัศน์สุดๆ
เมนูที่สั่งมาแล้วสะดุดตาก็คือข้าวผัดปูกับไข่ปู เน้นๆ แล้วก็มีเมนูนี่กุ้งราดซอสมะขาม
ปลากระบอกทอดกระเทียม
อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็
แกงส้มปลากระพงไข่ปลาริวกิว
แกงส้ม เริ่มเลยจ้า
นี่ค่ะ ของโปรดของนุกนะคะ ไข่ปลา ริว
อุ้ยแกอย่าตักเยอะสิ
ไม่เยอะไม่เยอะ
แล้วแกจะไม่เหลือให้ฉันเลยเหรอ
ประมาณ10 ลูกเท่านั้น
แก
กินแต่ไข่แล้วก็สดน้ำด้วย
แก กินแบบนี้เลยเหรอแกจะกินแบบนี้เลยเหรอ แกจะกินทั้งหมดเลยเหรอ แกไอเด็กนิสัยไม่ดีป้อนเหรอ
อืม
เร็วเร็ว
อืม
หิวแหละ อร่อยอ่ะ
Cool South คู่ซี้จะพาคุณไปในทุกที่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราคู่ซี้พี่น้องด้วยนะคะ
และใครอยากแนะนำให้เราไปเที่ยวที่ไหนในภาคใต้ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ฝากติดตามด้วยค่ะกับ HTC Channel
ด้วยกันกับเราไหม
Hey yo ไม่ต้องกลัวกับสายฝนที่มันกำลังตก ออกไปเที่ยวไปให้สุดเพราะมันสนุก มีของร่อยๆที่ยังรอเราไปกินให้จุ